สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญจิรา พนะสันต์ รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งเจ็ดห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง ค่ะ มาจากมหาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่างานเทศกาลโลกของกว่าง อำเภอปัว จังหวัดน่านค่ะ งานเทศกาลโลกของกว่างจัดขึ้นประจำทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ณ บริเวณสถานีขนส่งอำเภอปัวค่ะ กิจกรรมภายในงานก็จะมีทั้งการแห่ขบวน สิบสอง ตำบลค่ะ ประกวดธิดากว่าง การประกวดกว่าง การประกวดร้องเพลง และการแสดงจากศิลปินชื่อดัง เช่น วันนิวแอนด์ฟิก ปอนนิพนธ์ ปูพงษ์สิทธิ์ และลำไยไหทองคำค่ะ นอกจากนี้ยังมีสินค้าอาหารและสวนสนุก พร้อมไฟประดับแสง สี เสียงค่ะ เทศกาลโลกของกว่างอำเภอปัว จัดขึ้นเพื่อแสดงถึงวิถีชีวิต ประเพณี ขนบธรรมเนียม ของท้องถิ่นค่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม โดยการเน้นการละเล่นและการแข่งขันของกว่างค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของท้องถิ่นอำเภอปัวค่ะ วัตถุประสงค์หลักในการจัดงานขึ้นนะคะ เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี เพื่อให้คนได้รู้จักและเห็นค่าของวิถีชีวิตค่ะ ประเพณีท้องถิ่นที่เกี่ยวกับด้วงกว่างค่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสเสน่ห์ของอำเภอปัว และกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นค่ะ และส่งเสริมการอนุรักษ์กว่างค่ะ เพื่อสร้างความตระหนักและเห็นคุณค่าของกว่างค่ะ ในฐานะแมลงที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะ และงานกว่างยังมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การประกวดขบวนกว่าง การประกวดธิดากว่าง และกิจกรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับด้วงกว่าง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สนุกสนานและเรียนรู้วัฒนธรรมอำเภอปัวค่ะ และต่อจากนี้ดิฉันจะให้ทุกคนได้ดูวิดีทัศน์และรูปของกว่างที่จัดขึ้นในเทศกาลโลกของกว่างค่ะ ขอบคุณค่ะ